ชูชีพสิบสองนายพร้อมนะครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ
เอาลงสนามแล้วนะครับ สำหรับทีมร่องนาวานะครับ ขอเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมหน่อย
ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้นักกีฬานะครับ ร่องนาวาจากอำเภอเทิง มาแล้วครับ
ตอนนี้ครับ
ร่องนาวานะครับจากอำเภอเทิงนะครับ
การแข่งขัน คู่ที่สองในรอบสองของดิวิชั่นหนึ่งหรือถ้วยกอนะฮะ
ลูกพ่อเลิศว่าไงลูกพ่อเลิศ ใจใจ ลูกพ่อเลิศ
การแข่งขัน
จากเชียงของ
เรือยาวสิบสองฝีพายณหนองเลงทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
ลูกพ่อเลิศก็พร้อมแล้วนะครับเตรียมลงเรือแล้วนะครับ
รอบแรกครับ กำลังจะลงแล้วนะฮะ
เชียงรายเจอเชียงราย
ร่องนาวาจากเทิงครับ ชุดสีเขียว ตอนนี้กูหน้า
เชียงรายสองในสามครับสองในสามกติกาสองในสาม
ก่อนหน้านี้นะฮะ ทองที่ประธานพร ก็พักก่อนนะฮะ
ถ้าสมัยเจอก็
การไปแล้วหนึ่งรอบเดี๋ยวแอมรอบหนึ่งสลับ
กลับร่องน้ำใหม่ นะครับร่องน้ำที่สาม
ล่องน้ำกันนะฮะ
นะครับ
ก้านสองฟังโขงไปหนึ่งรอบเดี๋ยวมารอรุ่นให้กำลังใจรอบที่สองครับ
ตอนนี้ก็ชมนกชมน้ำไปก่อนนะครับนกเป็ดน้ำ ก็บินให้เรา ได้ชมกันนะครับ
เนี่ยนกเป็ดน้ำ <laughs> นี่ครับ
ครับนกเป็ดน้ำเป็นฝูงเลยนะครับก็รับชมไปก่อนนะครับ สำหรับน้ำหนองเลงทรายเรานะครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลา
อยู่ไก่อยู่นะ
ก็คือนะครับ
เนี่ยฝูงนกเป็ดนะ
แหล่งทำกินหนองเลงทราย
ครับ
อันนี้ขนาดอยู่ฝั่งนี่นี่ยังมีนกขนาดนี้ถ้าอยู่ฝั่ง
มีทั้งปลา มีทั้งนก
ป่าไข่นี่เยอะแล้วนี่เยอะเลยนะฮะ
มีทั้งในเรื่องของการแข่งเรือ เป็นการสร้างสีสันให้กับ หนองเลงทราย
แต่แหมทีมนึงนี่ผมไม่แน่ใจว่าชื่อทีมมันยังนอจำไม่ได้ละเดี๋ยวต้องรอ พิธีกรเป็น
ลูกก็เลิศร่องน้ำที่หนึ่งลูกก็เลิศ
อ่า
ร่องน้ำที่สองร่องนาวา
อ่านี่ลูก ลูกก็เลิศ นี่ครับ ลูกพ่อเลิศครับอยู่ใส่เสื้อชูชีพกำลังจะลงมาละ
ลูกพอเลิศ
กับร่องนาวานะครับคู่นี้ศักดิ์ศรีค้ำคอนะครับยอมกันไม่ได้นะครับประลองกันมาหลายสนามแล้วนะครับมาล้างตากันวันนี้
ถ้าชนะก็เข้าชิง
ใช่ครับผม
ถ้าแพ้ก็ชิงที่สาม
แต่ต้องสองในสามนะครับ
แต่ต้องมีการ
มีให้แก้ตัวอยู่นะครับ
มีการตัดสินสองในสามนะครับ
ตั้งแต่รอบนี้ไปนี่จะมีการแข่งสองรอบหมดนะเพราะว่าเพื่อความยุติธรรม แล้วก็กติกาคือทุกทีมจะต้องใส่เสื้อชูชีพลงทำการแข่งขันครับ เพราะว่าต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักกีฬาตัวเองมัน น้ำของหนองเลงทรายนี่หลังจากการขุดลอกไปแล้วนี่จะลึกประมาณสามเมตรเป็นอย่างน้อยครับ บางจุดนี่อาจจะลึกถึงสี่ถึงห้าเมตรเลยก็ได้ครับ ดังนั้นความปลอดภัย ของนักกีฬาก็สำคัญครับ กติกาก็เลยต้อง เขาเรียกว่าต้อง เข้มข้นหน่อยในเรื่องของการใส่ชูชีพ
ไปแล้วนะครับเอาละนะครับเอาปลาโลมาแล้วนะครับลูกพ่อเลิศลูกพ่อเลิศนะครับ
ถ้าบ่ได้ใส่ลงไปอาจจะมีการประท้วงกันที่หลังนะ มาครับลูกพอเลิศครับ
ขอเสียงปรบมือจากกองเชียร์หน่อยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะได้หันการควงไม้พายของลูกพอเลิศนะครับอย่างปีที่แล้วนะใครจำได้นะครับ
ไปแล้วพร้อมแล้วครับ วันนี้จะมีควงไม้พายไหม
ควงไม้พาย นี่
ลูกพ่อเลิศนะครับปีที่แล้วได้โชว์แล้วครับ ปีนี้จะยืนโชว์หรือเปล่า ต้องคอยติดตามชมนะครับ เอาละนะครับ ผลการแข่งขันจะเป็นประการใด
กำลังไปยังจุดสตาร์ทครับ
อดใจรอสักครู่
เดี๋ยว จบรอบนี้แล้วนะฮะ
ที่ร่องน้ำนะครับ
ทองที่ประธานพร
ที่กำลังนะครับ
กับสอง
ว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบนะครับ
ฝั่งโขงก็จะแข่งกันในรอบสองสลับล่องน้ำกันครับ
ตัดเชือกรอบแรกนะครับ จะได้ชิง
นี่ยังเป็นรอบแรกอยู่นะฮะของ
สองฝั่งโขง
คู่ที่สองครับ
ชนะไปหนึ่งรอบนะครับ แต่ถ้า ถ้าสองฝั่งโขงชนะรอบที่สองก็เข้าชิงเข้าชิงไปเลยนะครับ
นี่ทองที่ประธานพรกับสองฝั่งโขงครับ
ครับขอประกาศนะครับเรือประมงพื้นบ้านหัวใบท้ายบอดมาครบหรือยังครับเดี๋ยวจับสลากแล้ว เราจะ ไม่ให้ได้หยุดพักเลยนะครับ ชมกันตลอดทั้งวันเลยนะครับ
สำหรับรางวัลนะฮะ
หลังจากจบการแข่งขัน
ชนะเลิศนี่รางวัลสูงสุดนี่คือสี่พันบาทนะฮะ
ดิวิชั่นหนึ่ง เราก็ต่อเรือประมงพื้นบ้านนะครับ
สี่พัน สามพัน สองพันนะฮะ
ยังเหลืออีกหลายรายการนะครับ
แล้วก็รางวัลใน
ประกาศครับ หัวไม่ท้ายบอดนะครับประมงพื้นบ้าน
อันดับอื่นๆก็ต่ำสุดก็คือหนึ่งพันบาทครับกุมกาน้ำมันมาอย่างแน่นอนครับ
มารายงานตัวที่กองอำนวยการ ตอนนี้เลยครับตอนนี้เลยนะครับ
แล้วก็รายการนี้บ่มีการ
หายใจวุ้ยๆหายใจวุ้ยๆนะครับจะได้ทำการแข่งขัน
เสียตังค์ลงทะเบียนตัวนะฮะ
มาเลยนะครับมาเลย
ขอให้มาร่วมการแข่งขันอย่างน้อยๆได้เงินการน้ำมันกลับบ้าน
เรียกมาเลยครับเรียกมาเลย
หนึ่งพัน บาทนะ
ไม่งั้นช้าแน่นอน จะได้รู้เร็วทันใจ
กับลูกพ่อเลิศนะครับร่องน้ำที่หนึ่งนะครับร่องน้ำนาวา
ล้อมสักกำหนึ่งนะฮะ
ร่องนาวานะครับร่องน้ำที่สอง นะครับ เข้าเทียบเลยครับเข้าเทียบเลย
เสร็จจากคู่นี้นะครับก็จะต่อด้วยสองฝั่งโขง
ลูกพ่อเลิศ นี่ทีมนี้
และการแก้มือของทองทิพย์ประธานพรนะครับ
สลับสายน้ำนะครับ ครับ ของทิพย์ประธานพรก็สายน้ำที่สองนะครับสองฝั่งโขงก็
ครับ
สายน้ำที่หนึ่งสลับสายนะครับ
เดี๋ยว หัวใบท้ายบอร์ดนะครับประมงพื้นบ้าน
สายน้ำ
ปงพัฒนา แม่ใจห่างบ้าน ต้นพึ่ง ต้นแก่ต้นตะเคียน ครับพร้อมและส่งนักกีฬามาด้วยนะครับหัวใบท้ายบอร์ดนะครับ เราจะจับ สายน้ำแล้วนะครับหลังจาก แข่งดิวิชั่นหนึ่งเสร็จนะครับ เราแข่งประมงพื้นบ้านสลับต่อไปนะครับ เสร็จจากประมงพื้นบ้านชุดนี้ก็จะเป็นดิวิชั่นสองนะครับที่เข้ารอบสี่ทีมนะครับ
อ่าตอนนี้สองทีมอยู่ในจุดสตาร์ทแล้วนะฮะ
ครับประหลวงครับ ทุกหมู่บ้านนะครับที่ส่งนักกีฬาหัวใบในบอร์ดด้วยนะครับ ตอนนี้ครับ บ้านปงพัฒนา บ้านต้นแก่
อาตวาหันเซตเครื่องดนตรีแล้วไปเก็บแล้วนะ
บ้านลินใจ
เบิ้ลแรงแล้วครับ
มืดไปแรงกันเนาะ
อ๋อลินใจมาแล้ว แม่ใจห่างบ้านครับ
จื่อวงเหรอรักอยู่
บ้านต้นพึ่ง
ฮักอยู่ฮักอยู่
ครับผม
นี่หัวหน้าวงครับ
นี่นะ
ตอนนี้สันขวางมาแล้ว
เนี่ยครับหัวหน้าวงครับคนเนี้ย
ต้นพึ่งมาแล้ว ต้นแก่มาแล้ว
มันว่าอาจารย์ต่อก็เล่นเพลงสุดยอดเนาะน้องชายเนาะโอ
แม่ใจห่าง้บ้าน
ได้เจียกันได้เจียกัน
มันกั้นผมหน่อย
นะ
กินผมมาล้ำ
ตั้งตั้งปุ่นก็บอกว่าความรอกันอยู่นะ แข่งกันรอเนี่ยนะ
ลงพัฒนาครับ
สุดยอดครับนี่
ลงพัฒนายังไปหรอก
ถือว่า
ครับประหลวงบ้านครับ
ศิลปินสายเลือดศิลปินเยอะอยู่นะครับ สำหรับอาจารย์ต่อนี่ เป็น นักดนตรีโฟกซองนะผมเคยไปนั่งฟังอยู่นะ เสียงเพราะมากครับเล่นกีตาร์เก่งจะได้เลยนะ สำหรับพี่ชายเพิ่นกับบ่น้อยนะครับห้องเพลงเขาถ่ายอยู่นะในวงฮักอยู่นะ หัวหน้าวง
หัวหน้าวงครับ
หัวหน้าวง
ผมรักเด็กครับ
นี่ครับทีมงานตำบลแม่ใจมัน
ครับ
มีความสามารถหลากหลายมากครับ
สายน้ำที่หนึ่งนะครับสายน้ำที่หนึ่ง
ในการจัดกิจกรรมนี่ ความพร้อม ความร่วมไม้ร่วมมือแข็งแรง
ลูกพ่อเลิศนะครับ โลกนาวา
เข้มแข็ง อ่ะตอนนี้ครับมาดูครับ
สายน้ำที่สองนะครับ
ธงขาวขึ้นละนะใน
ครับ จบแล้วครับธง
คู่ที่สองนะ
ขาวขึ้นแล้วนะครับตอนนี้
ขาวขึ้นแล้ว
ธงขาวขึ้นละ
เรียบร้อยปล่อยมาแล้วปล่อยตัวมา
พร้อมสตาร์ทออกมาแล้ว
มาแล้วครับ
แล้ว
ลูกพ่อเลิศลงน้ำ
ลูกฟอลเลิศ
มาแล้ว
ด้านใน ลงนาวาลง
กับล่องนาวา
ลองนาวาฉีกมาแล้วลองนาวา
คู่นี้สูสีแน่นอนครับผมว่า
โอ้โห
ดูหน่วยการแล้วนะอืม
ลูกพอเลิศจี้มาติดๆตอนนี้สูสีกันมากนะครับ
ลูกพ่อเลิศลงน้ำด้านใน ลูกพ่อเลิศจับปึ๊บจับปึ๊บลูกพ่อเลิศลงน้ำด้านใน ลงนาวาลงน้ำด้านนอก
วัดกันที่หัวเรือ
โอ
ไอ้
้
เอาละปึ๊บจับมือยังมองไม่ออกยังมองไม่ออก ใครจะได้ที่หนึ่ง ใครจะได้เข้า
มาแล้วครับ
จัดมา
สูสีกันมากสูสีกันมาก
จัดมา
ใครใครสูสี
ตอนนี้
จัดมา
ใคร
พอเลิศนำนาวาตามพอเลิศนำนาวาตาม
ไป
นาวานำตอนนี้นาวานำมาแล้วพอเลิศนำนาวานำพอเลิศตาม
มาละ โอ้ยลูกปลเลิศนำอยู่ครับ ลูกปลเลิศนำอยู่ครับ ต้องชนะสองในสามนะ โอ้ สูสีครับแม่เอารอบสองนี่ผมมามวนแน่นอนครับ
ลูกพ่อเลิศก็ นำไปก่อนนะครับ
ครับไปรอบแรกนะครับลูกพ่อเลิศ
ไปก่อน กลับหัวเรือไปเลยครับ
ยังเหลือแฮมรอบครับโอกาส
หัวเรือขึ้นไปเลย
ในรอบต่อไปนะครับ เป็นรอบตัดสินแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยว
ว่าทองทิพย์ประทานพรจะแก้ตัวได้ไหม
การตัดสิน รอบที่สองของทองที่ประธานพรครับ
หัวเรือขึ้นไปเลยนะครับผม
สองฟังโขงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมโอ้
นะครับอย่าขึ้นอย่าขึ้นฝั่งนะครับอย่าขึ้นฝั่งนะครับกลับหัวเรือนะครับขึ้น
กูตะกี้นี่สูสีมากครับ